ที่เนื้อครับเนื้อก้อยเนื้อก้อยเนื้อนี่ครับ ไปตลาดมาได้เนื้อมาก้อยซอยจุ๊ครับ นี่ครับ ขี้เพี้ยครับของแท้ครับขมๆเลยเนี่ยท่านผู้ชม แต่มี ตับครับ จุตับวันนี้จุตับ30 กีบ30 กีบครับ เนื้อน้ำครับเนี่ย เนื้อสันเนื้อสันคักนี่คักแซ่บมื้อนี้พี่น้องแซ่บกินนำกันเด้อครับเด้อ พี่น้องพริกป่นพริกป่นกับข้าวคั่วลงแล้วครับ <coughs> พริกป่นข้าวคั่วลงเรียบร้อยแล้วครับ น้ำปลาบัด ปลาหน่อยนึง นี่ครับขี้เพี้ยอู้เรียบร้อยแล้วครับ กินจุเลยครับบัดนี้จุเลย เนี่ย เนื้อครับอันนี้เนื้อ นี่ครับ ถูกกินกับแจ่ว ตับครับ ท่านผู้ชมตับ สวัสดีครับพี่น้องครับเจอผมแล้วครับช่อง Pol Silver ครับ มื้อนี้ก็มากิน ก้อยเนื้อครับไปตลาดได้เนื้อมาก้อยครับพี่น้องมื้อนี้ ก้อยเนื้อครับจุครับกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับข้าวเหนียวฮ้อนๆมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับแจ่วเพี้ยนี่ครับ แจ่วเพี้ยนี่ ขมๆเลยครับของแท้ของแท้ขมๆเลยขี้เพี้ยนี่ขมอำลำเลยครับ
ผักก็บ่มีหยังหลายผักกาดขาว แล้วก็ ต้นหอม ผักชี หอมป้อม ลุย ลุยเลย
ลองมันกันนะครับ ลองมันกันนะ
ลุย
ตับครับ นี่เลยตับหวาน ตับหวานมาห่อ ครับพี่น้องมากินนำกันครับมื้อนี้ครับ ที่มันกันมันขมบ่ หิวหนักละ
ได้แซ่บอยู่บ่
แซ่บครับแซ่บ
สดก้อยนน
ดูโดดก็มีครับเนาะ
สดไข่เนื้อเด้อ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆก้อยขมๆ
สดๆอยู่ครับเป็นเนื้อสดๆมากครับตลาด นี่
บ่กินเนื้อนั่งซื่อๆบ่ <laughs> จดก้อย ก้อยหลาย ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อก็มีพี่น้องมาเลยครับกินกันเด้อครับเด้อ
มีทั้งก้อยมีทั้งซอยจุพี่น้องมาเด้อกินนำกันเด้อหลายคักมื้อนี้ กินอยู่ผู้เดียวแต่ว่ากินหลายหลาย เพี้ยขมๆ
นี่ขม
เสียงยำเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้กรุบๆ กรุบๆ
ข้าวเหนียวห่อนๆครับกินกับก้อย แซ่บ กาดขาว
ผักกาดขาว ใช่บ่
ครับ
คักพี่น้องครับ ผู้ใดกินเนื้อนี่ก็ว่าแซ่บแล้วปะนะแซ่บพี่น้องเป็นตาแซ่บ
เด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อครับเด้อ
30 กีบบ่
30 จีบ เนี่ย ห่อด้วยตับเนี่ย นี่ครับ
แต่งด้วยผัก ผักชีผักหอมป้อม
นี่ครับมาครับมา
จังบ่คาว
เอามาลูกโดดให้เก่า โอ้ ข้าวเหนียวห่อน
สดไหมแม่ก้อยนะ
จนเลยบอก เดี๋ยว
สด
เนี่ย
โอ้ยสดอยู่ดอก
ดับครับ
เออ เป็นตาแซ่บบาดนี้ ก้อยสดๆ
โอ้โห ขมดีขนาดครับ
พริกตามบาดนี้ โอ้ย แซ่บ ลูกโดด จัดลูกโดดบาดนี้ เผ็ด แซ่บ
ครับ สดๆ โอ้ คักขนาดเว้ย สดดีขนาดครับ ร้านเนื้อเนี่ย ร้านนี้สุดยอดเลย เนื้อสดดีขนาด
สดสด เป็นตากิน สะอาดสดถูกหลักอนามัย
โทษเด้อครับ สำหรับผู้บ่กินเนื้อเด้อครับเด้อ
ผู้กินเนื้อก็นั่งเบิ่ง มาเด้อพี่น้อง กินก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อ เอฟซีทั้งหลาย กินก้อยเนื้อเด้อ สดเลย
ผักขี้ริ้ว <coughs> ผักขี้ริ้ว ขี้ริ้ว ใส่กันขมๆ แซ่บ
ขม
แซ่บ แซ่บ
เสียงย่ำกรุบกรุบ เป็นตาแซ่บเนาะ สด เอา คำใหญ่ๆ เลยเนี่ย เออ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ากินเนื้อ เออ มาทำไม
แซ่บครับ แซ่บ ครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะครับ ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Pol silver ด้วยนะครับเด้อพี่น้อง ถ้าถูกใจคลิป
หน้าเด้อ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่นี่ครับ
จ้า
ลืมกดไลค์กดแชร์เลยเด้อครับ
เดี๋ยวเอาคลิปแซ่บๆ มาฝาก
ครับ ครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ช่อง Pol silver เนี่ยเด้อจ้า เอฟซีทั้งหลาย